สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ที่หน้าปัดนาฬิกาของครู เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขห้า เข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสอง แสดงว่าเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมง ครูมีนัดไปออกกำลังกายกับเพื่อนที่สวนใกล้ๆบ้าน นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิคะ ว่าครูต้องไปหาเพื่อนเวลาใด ใช่แล้วค่ะ สิบแปดนาฬิกานั่นเอง วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ เกี่ยวกับเวลาและระยะเวลากันนะคะ แม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาที ใช้เวลาซื้อของ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ ว่าโจทย์ถามอะไรคะ แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรคะ แม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาที ใช้เวลาซื้อของ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที หาคำตอบได้อย่างไรคะ เราลองมาเขียนแผนภาพแนวคิดในการหาคำตอบกันนะคะ จากแผนภาพนี้เราจึงหาคำตอบได้โดยนำระยะเวลาที่แม่ใช้เดินทางไปตลาด รวมกับระยะเวลาที่ซื้อของ ก็จะได้ระยะเวลาทั้งหมดนั่นเองค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเขียนตัวเลขแสดงจำนวนชั่วโมงและนาที ให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและนาที แม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาที แม่ใช้เวลาซื้อของ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที บวกจำนวนในหน่วยนาที ห้าสิบห้า บวก สามสิบ ได้ แปดสิบห้า บวกจำนวนในหน่วยชั่วโมง ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ หนึ่ง เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้น แปดสิบห้า นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที นำ หนึ่ง ชั่วโมงนี้ไปรวมกับ หนึ่ง ชั่วโมงที่หาผลบวกได้ในครั้งแรก เป็น สอง ชั่วโมง ดังนั้นคำตอบคือ แม่ใช้เวลาทั้งหมด สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำตอบดูนะคะ ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเมื่อดูแล้วมีความสมเหตุสมผลกัน เพราะแม่ทำกิจกรรม สอง กิจกรรม กิจกรรมแรกใช้เวลาเกือบ หนึ่ง ชั่วโมง กิจกรรมที่สองใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้น สอง กิจกรรมรวมกันต้องใช้เวลามากกว่า สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ มาลองดูอีกข้อกันนะคะ ขุนปั่นจักรยานใช้เวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที ต้นกล้าปั่นจักรยานใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที ใครใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่า และน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์ถามอะไร ใครใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่า และน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรคะ ขุนปั่นจักรยานใช้เวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที ต้นกล้าปั่นจักรยานใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที พิจารณาระยะเวลาที่ทั้งสองคนปั่นจักรยาน จะเห็นว่า สอง ชั่วโมง มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นต้นกล้าปั่นจักรยานใช้เวลาน้อยกว่าขุนค่ะ หาคำตอบได้อย่างไร เราลองมาเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดในการหาคำตอบกันนะคะ
ขุนปั่นจักรยานใช้เวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที ต้นกล้าปั่นจักรยานใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าขุน ดังนั้นแผนภาพแสดงการใช้เวลาปั่นจักรยานของต้นกล้าจะสั้นกว่าของขุนดังนี้ จากภาพส่วนที่ต่างกันตรงนี้ คือส่วนที่ต้นกล้าใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่าขุนนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถหาว่าต้นกล้าใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่าขุนอยู่เท่าไร ได้จาก สอง ชั่วโมง ห้า นาที ลบด้วย หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนั่นเองค่ะ
มาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเขียนตัวเลขแสดงจำนวนชั่วโมงและจำนวนนาทีให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและนาที ขุนปั่นจักรยานใช้เวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที ต้นกล้าปั่นจักรยานใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที ลบจำนวนในหน่วยนาที ห้า ลบด้วยสิบ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ไม่สามารถลบได้ จึงต้องกระจาย สอง ชั่วโมงมา หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาที ในหน่วยชั่วโมงจึงเหลือ หนึ่ง ชั่วโมง และหน่วยนาทีเป็น หกสิบ บวก ห้า เท่ากับ หกสิบห้า นาที ลบจำนวนในหน่วยนาที ได้ หกสิบห้า ลบ สิบ เท่ากับ ห้าสิบห้า นาที ลบจำนวนในหน่วยชั่วโมง ได้ หนึ่ง ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ชั่วโมง ดังนั้นคำตอบคือ ต้นกล้าใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่าขุน และน้อยกว่าอยู่ ห้าสิบห้า นาทีค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำตอบดูนะคะ ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเมื่อดูแล้วมีความสมเหตุสมผลกัน เพราะ ห้าสิบห้า นาที รวมกับ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที ได้ สอง ชั่วโมง ห้า นาทีนั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ แก้วตาปลูกต้นไม้ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ปลูกต้นไม้น้อยกว่าทำขนม หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที แก้วตาทำขนมนานเท่าใด เรามาดูแผนภาพเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นกันก่อนนะคะ แก้วตาปลูกต้นไม้ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ปลูกต้นไม้น้อยกว่าทำขนม หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ดังนั้นแผนภาพที่แก้วตาทำขนมจึงต้องวาดให้มีความยาวมากกว่าปลูกต้นไม้นะคะ เมื่อดูจากแผนภาพนี้แล้ว ตกลงแก้วตาใช้เวลาทำสิ่งใดนานกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ แก้วตาใช้เวลาทำขนมมากกว่าปลูกต้นไม้ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนั่นเอง ดังนั้นถ้านำระยะเวลาที่ปลูกต้นไม้ บวกกับระยะเวลาที่ปลูกต้นไม้น้อยกว่าทำขนม ก็จะได้ระยะเวลาที่ทำขนมนั่นเองนะคะ มาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเขียนตัวเลขแสดงจำนวนชั่วโมงและนาที ให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและนาที แก้วตาปลูกต้นไม้ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ปลูกต้นไม้น้อยกว่าทำขนม หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที บวกจำนวนในหน่วยนาที สามสิบห้า บวก ยี่สิบห้า ได้ หกสิบ บวกจำนวนในหน่วยชั่วโมง หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้ สอง เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นนำ หนึ่ง ชั่วโมงไปบวกกับ สอง ชั่วโมง ที่หาผลบวกได้ในครั้งแรก ได้ สาม ชั่วโมง ดังนั้นคำตอบคือ แก้วตาใช้เวลาทำขนม สาม ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำตอบดูนะคะ ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเมื่อดูแล้วสมเหตุสมผลกัน เพราะแก้วตาใช้เวลาทำขนมมากกว่าปลูกต้นไม้ ดังนั้นคำตอบที่ได้จะต้องมากกว่า หนึ่งชั่วโมง สามสิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ
นักเรียนลองมาตรวจสอบความเข้าใจด้วยการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาสองข้อนี้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ใบบัวทำงานเสร็จในเวลา ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ออมสินทำงานเสร็จในเวลา สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ใบบัวทำงานช้ากว่าหรือเร็วกว่าออมสินเป็นเวลาเท่าใด ข้อที่สอง รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงนครปฐมใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที จากนครปฐมถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลา สี่สิบห้า นาที รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลาเท่าใดคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนได้ลองแสดงวิธีทำด้วยตนเองดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเฉลยพร้อมกันนะคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใบบัวทำงานเสร็จในเวลา ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ออมสินทำงานเสร็จในเวลา สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ใบบัวทำงานช้ากว่าหรือเร็วกว่าออมสินเป็นเวลาเท่าใด ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ ว่าโจทย์ถามอะไรคะ ใบบัวทำงานช้ากว่าหรือเร็วกว่าออมสินเป็นเวลาเท่าใด แล้วโจทย์บอกอะไรคะ ใบบัวทำงานเสร็จในเวลา ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ออมสินทำงานเสร็จในเวลา สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที พิจารณาระยะเวลาที่ทั้งสองคนทำงาน จะเห็นว่า ห้าชั่วโมงมากกว่า สามชั่วโมง ดังนั้นใบบัวทำงานช้ากว่าออมสินนั่นเองค่ะ หาคำตอบได้อย่างไร เราลองมาเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดในการหาคำตอบกันนะคะ ใบบัวทำงานเสร็จในเวลา ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ออมสินทำงานเสร็จในเวลา สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ซึ่งน้อยกว่าใบบัว ดังนั้นแผนภาพแสดงการใช้เวลาทำงานของออมสินจะสั้นกว่าของใบบัวดังนี้ค่ะ จากแผนภาพส่วนที่ต่างกันตรงนี้ คือส่วนที่ใบบัวทำงานเสร็จช้ากว่าออมสิน ดังนั้นเราสามารถหาว่าใบบัวใช้เวลาทำงานช้ากว่าออมสินอยู่เท่าไหร่ ได้จาก ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ลบด้วย สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาทีนั่นเองนะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเขียนตัวเลขแสดงจำนวนชั่วโมงและจำนวนนาที ให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและนาที ใบบัวทำงานเสร็จในเวลา ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ออมสินทำงานเสร็จในเวลา สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ลบจำนวนในหน่วยนาที ยี่สิบแปด ลบด้วย ห้าสิบสี่ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ไม่สามารถลบได้ จึงต้องกระจาย ห้า ชั่วโมง มา หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาที ในหน่วยชั่วโมงจึงเหลือ สี่ ชั่วโมง และหน่วยนาทีเป็น หกสิบ บวก ยี่สิบแปด เท่ากับ แปดสิบแปด นาที ลบจำนวนในหน่วยนาที แปดสิบแปด ลบ ห้าสิบสี่ ได้ สามสิบสี่ ลบจำนวนในหน่วยชั่วโมง สี่ ลบ สาม เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นคำตอบคือ ใบบัวทำงานช้ากว่าออมสิน เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำตอบดูนะคะ ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเมื่อดูแล้วสมเหตุสมผลกัน เพราะ หนึ่งชั่วโมง สามสิบสี่ นาที รวมกับ สามชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที จะได้ ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีนั่นเองค่ะ เรามาดูเฉลยข้อที่สองกันดีกว่าค่ะ รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงนครปฐมใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที จากนครปฐมถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลา สี่สิบห้า นาที รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลาเท่าใดคะ ก่อนอื่นเลยเรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนว่าโจทย์ถามอะไรคะ รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลาเท่าใด แล้วโจทย์บอกอะไรคะ รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงนครปฐมใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที จากนครปฐมถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลา สี่สิบห้า นาที หาคำตอบได้อย่างไร เราลองมาเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดในการหาคำตอบกันนะคะ นำระยะเวลาที่รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงนครปฐม รวมกับระยะเวลาที่รถไฟ แล่นจากนครปฐมถึงกรุงเทพมหานคร ก็จะได้ระยะเวลาทั้งหมดนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเขียนตัวเลขแสดงจำนวนชั่วโมงและจำนวนนาที ให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและนาที รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงนครปฐมใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที จากนครปฐมถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลา สี่สิบห้า นาที บวกจำนวนในหน่วยนาที ยี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า ได้ เจ็ดสิบ บวกจำนวนในหน่วยชั่วโมง หนึ่ง บวก ศูนย์ ได้ หนึ่ง เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้น เจ็ดสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที นำ หนึ่ง ชั่วโมงนี้ไปรวมกับ หนึ่ง ชั่วโมงที่หาผลบวกได้ในครั้งแรก เป็น สอง ชั่วโมง ดังนั้นคำตอบคือ รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงกรุงเทพมหานคร ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สิบ นาทีนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำตอบดูนะคะ ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเมื่อดูแล้วสมเหตุสมผลกัน เพราะรถไฟแล่นจากราชบุรีถึงนครปฐมใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ และแล่นจากนครปฐมถึงกรุงเทพมหานครใช้เวลาอีกเกือบ หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นระยะเวลาที่รถไฟแล่นจากราชบุรีถึงกรุงเทพมหานครจึงต้องใช้เวลามากกว่า สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การแก้โจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ เกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนการแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดทบทวนสม่ำเสมอ เพื่อความเข้าใจที่แม่นยำมากขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ